สวัสดีครับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับแล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะครับลองเข้าไปศึกษากันดูในช่องนะฮะ มีทั้งหมด 3 คลิป 3 EP เข้าไปดูให้ครบทั้ง 3 คลิปนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มแนวทางกันผมขอมาสรุปผลหวยหุ้นรอบโลกที่ผมให้ไปเมื่อวานนี้กันก่อนนะฮะเป็นสูตรรูดวิ่ง จีนเช้าผลออกนะครับ4 6 9 2 7 เข้ารูด 7 ล่าง ห้างเช้า 9 7 8 8 1 เข้าวิ่ง 9 ไต้หวัน ผลออกนะครับ 7 4 7 9 4 เข้าทั้งวิ่งทั้งรูด 7 เลยนะครับ เกาหลี ผลออกนะครับ 4 8 5 3 9 เข้า 3 ล่าง นิบาย 9 8 4 6 1 เข้า 1 ล่าง ห้างบ่าย 6 1 7 2 0 เข้า 0 มาต่อกันที่ 3 รัฐนะครับเริ่มกันที่รัสเซีย ผลเมื่อวันศุกร์นะฮะ7 6 6 5 8 เข้าเจาะเบิ้ล 6 เข้ารูด 5 ล่าง 2 เด้งเลยนะครับ วันนี้ แนวทางนะครับเด่นตัวแรก 8 ตัวเจาะ 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 แล้วก็ 8 7 เด่นอีกตัวนะครับ 7 ตัวเจาะ 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 แล้วก็ 7 8 อีกสูตรนึงนะครับเป็นสูตรทางเลือกชอบก็เล่นไม่ชอบก็ผ่าน เมื่อวันศุกร์เข้า 6 นะครับแนวทางวันนี้ให้ 1 2 ต่อมาอังกฤษ ผลเมื่อวันศุกร์ 0 0 2 8 4 เข้ารูด 2 แนวทางวันนี้ครับเด่นตัวแรก 3 ตัวเจาะ 30 31 32 37 38 แล้วก็ 39 เด่นอีกตัวนะฮะ 2 ตัวเจาะ 20 21 23 27 28 แล้วก็ 29 สูตรทางเลือกของอังกฤษ เมื่อวันศุกร์เข้า 8 ฮะ แนวทางวันนี้ให้ 0 1 มาต่อที่เยอรมัน ผลเมื่อวันศุกร์ 0 0 2 0 7 เข้าตัวเจาะ 0 2 2 0 แนวทางวันนี้เด่นตัวแรก 5 ตัวเจาะนะฮะ 50 51 52 53 54 แล้วก็ 56 เด่นอีกตัวครับ 4 ตัวเจาะ 40 41 42 43 45 แล้วก็ 49 สู่ทางเลือกครับ วันนี้ให้ 0 1 สุดท้ายดาวโจนส์ เด่นตัวแรก 8 ตัวเจาะ 82 83 84 85 86 แล้วก็ 87 เด่นอีกตัวนะฮะ 7 ตัวเจาะ 72 73 74 75 76 แล้วก็ 78 ลูดไปก่อนนะครับ ตัวเจาะแล้วแต่ชอบนะครับสำหรับทุกหุ้นเลย หรือจะเลือกเล่นเป็นบางหุ้นก็ได้ สูตรทางเลือกนะครับ เมื่อวันศุกร์เข้า 0 แนวทางวันนี้ให้ 9 และ 0 ครับ โอเค ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทางที่ผมให้ไป ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี และฝากกดติดตามช่องสูตรหวยสามกษัตริย์ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ